สวัสดีค่ะ ยายอันนี้ขออนุญาตใส่ไมค์กันเด้อค่ะเด้อ มาเด้อค่ะเด้อ กินก๋วยเตี๋ยว กินก๋วยเตี๋ยวซดฮ้อนๆ นำกันจ้า ขออนุญาตใส่ไมค์ก่อนเด้อจ้าเด้อ โอ้ย จะมันยาวเด้ ขออนุญาตใช้ไมค์ก่อนเด้อจ้าเด้อ ขออนุญาตใช้ไมค์ก่อนเด้อ ยายพากินอะไร ไอ้ก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยวหมู ก๋วยเตี๋ยวหมูจ้า ทำเอง รสเด็ดๆ จ้า ก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้น จ้า แล้วก็ยำเหลือมื้อคืนนี่จ้า น้องโบยำให้แม่กินมื้อคืนนี่เหลือ จ้า ยำรวมมิตรทะเลจ้า มีกุ้ง มีหอย มีปลาหมึก จ้า ใส่ตู้เย็นไว้ เขาก็มากินต่อ มาจ้ะ มากินนำกัน มากินนำกัน มาเด้อจ้าเด้อ อากาศเย็นๆ จังซี่ ฮ้อนๆ ฮ้อนๆ เนี่ย โอ้ เอา ช่วยกัน ช่วยก่อน ช่วยก่อน บ่นัวไก่ฮู้ไป ผงชูรสครึ่งช้อน <laughs> รสดีครึ่งช้อน นี่เฮาบ่แพงเครื่อง เฮาก็นั่นล่ะ พริกป่นเฮาก็เผ็ดดีดีจ้ะ ยายลวกผักใส่นำ กินผักหลายๆ มันก็ระบายดี เนื้อหมูหลายๆ ลูกชิ้น ก๋วยเตี๋ยวจ้า ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดๆ ลูกชิ้นเพิ่นอัน แซ่บแซ่บ มากินอยู่หอรับแขกจ้า เอียงหูฟังข่าวไปนำ ว่าน้องโบเฮ็ด คือน้องโบเฮ็ดยำจ้า รวมมิตรทะเล กุ้งตัวบักใหญ่ โชว์ฝีมือเทื่อแรกว่าน้องโบเฮ็ดให้แม่กินมื้อคืนน่ะ ทั้งปลาหมึก กุ้ง ปลาหมึก หอยแมลงภู่ตัวใหญ่ๆ <laughs> มาจ้ะ มาครับ กินนำกัน ต่อสายต่อขัว กินหยังก็แซ่บไปละ ฮู้มื้อเมือแล้ว <laughs> ฮู้มื้อเมือแล้ว ฮู้กลับไทยแล้ว กินหยังก็แซ่บ ลองมื้อกลับหยังก็แซ่บเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดกินผงชูรส รสดีเฮามี โอ้ย บ่ต้องแพงเครื่อง ขอแต่มันนัว ขอแต่เฮากินได้ ยำทะเลยั่วๆ จ้ะ โบยำให้แม่กินเทื่อแรก กินหยังก็แซ่บดอก เพราะว่าฮู้มื้อเมือแล้ว เว้าความเก่านี่แหละ เพราะว่า แบบว่าเฮามีหยังในใจ แบบว่าปลื้มใจที่ว่าเฮาก็สิได้เมือแล้ว กินหยังก็อยากเฮ็ดหยังเฮาก็เฮ็ดกิน มันก็แซ่บ ยายลวกผักกาดขาว ผักสลัด เอาลง รสจัดๆ โอ้ย แซ่บแซ่บ วางใดก็บ่คัก หมูอบ เกลือ แล้วต้มน้ำซุปเข้าไป ก็เป็นน้ำก๋วยเตี๋ยวหั่นตั๊ว มีขึ้นฉ่าย มีหยังครบ แซ่บแซ่บ ตาอันซ่อมรถอยู่ในโรงรถพุ้นจ้ะ ทั้งผักทั้งเนื้อหมู ผักหลายๆ จะได้ระบายดี ยำ ยำ หอยแมลงภู่ตัวบักใหญ่ ปลาหมึก ก๋วยเตี๋ยวหมูลูกชิ้น สดร้อนๆ มีหยังก็สิเฮ็ดกินในช่องฟรีซน่ะจ้า เพราะว่าสิบ่ซื้อกับข้าวอีกแล้ว ก็ซื้ออยู่ ทยอยซื้อหน่อยๆ เพราะว่าในช่องฟรีซว่าเฮาก็สิกลับไทยอยู่แล้ว เฮาสิพยายามกินให้มันหมดน่ะจ้า จนสิกลับมาอีกกะ 5 เดือน 6 เดือนจ้า อยากหยังมีในช่องฟรีซเฮาก็เก็บมาเฮ็ดเพิ่มกิน ซื้อใหม่ซื้อเก่าแหน่ แต่ว่าสิพยายามในไอ้ช่องฟรีซให้มันหมด ลูกชิ้น ผักกาดขาว ยังเหลือเต็มถ้วยอยู่ กินสองสามโตก็อิ่มแล้ว กุ้งโตบักใหญ่ หมู หมูอบติดมันเหลือยายมาดัดแปลงเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว กินหยังกะแซ่บ เพราะว่าในใจเฮาแบบว่ามันใจอยู่ฮอดไทยแล้วจ้ะตอนนี้ <laughs> ใจฮอดเมืองไทยแล้ว กลับทุกเทื่อนี่บ่เคยตื่นเต้นเท่าเที่ยวนี้ เพราะเที่ยวนี้มันยาวยืดซะเหลือเกิน 2 ปีเศษๆ นะคะ เที่ยวนี่ เพราะยายสิมาแค่ 6 เดือน ทุกปี มีเที่ยวนี้มาคาโควิด อันนี้ก็สิกักจากนั้นก็พอดีซื้อตั๋วก็ทางนายกประกาศก็ว่าเหลือ 7 มื้อ คันครบสองเข็ม พอมาเปิดประเทศ พอมาเปิดประเทศกะกักแค่ฟังผลโควิดจ้ะ ข่าวเมื่อคืนนี่จ้ะ แค่ฟังข่าว ตรวจลงเครื่องแล้วก็ คันผลออกเร็วภายในมื้อนั้น เฮาก็กลับในมื้อนั้นเลยจ้ะ นี่ล่ะ มื้อนี้ยายมาบอกข่าว พากินก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ ยำรสเด็ด เหลือแต่มื้อคืนนี้ <laughs> ยายสินั่งกินผลไม้ ลูกหยังกันเนี่ย ลูกพลับบ่ จ้า กินแล้วยายจะนั่งกินไอ้ผลไม้ต่อ ลูกพลับ กินแล้วยายก็กินเนี่ย พ้อกันคลิปหน้าจ้า เพราะยายอันกินคำนี้แล้วยายจะกันสิปิดแล้ว เพราะว่ายายบ่อยากให้คลิปยาวจ้า ก็หน่อยเดียว น้ำก็เหลือกุ้งสี่ห้าตัว ปลาหมึก หอยแมลงภู่ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยจ้า บ๊ายบาย อิ่มแล้ว อิ่มแล้ว